เธอ เป็นใครนั้น เธอจงพราวพราวพราว
ช่วงนี้นะคะก็จะต้องเรียกว่าเป็นช่วงกิจกรรมแปลงโฉมแปลงฉันให้เป็นสาวแก้วนะคะ โดยคุณโมเมพลาพราว
พาพราวนี่พาพราวไม่พาเพลินนะคะ
งานนี้เนี่ยต้องให้เครดิตแฟน Proud Night ขอรู้จักแต่ละท่านดีกว่านะคะ เริ่มที่ท่านแรกเลยค่ะ
โบ
โบค่ะ
โบอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเก้า ปี
โบ
ยี่สิบเก้า
แอลจีค่ะ
แอลจีอายุ
สามสิบสาม ค่ะ
สามสิบสาม
ฝั่งนี้บ้าง
สวัสดีค่ะ ชื่อแนนค่ะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
ไล่เลี่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อแอมอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
ตายแล้วไม่มีอายุเท่าเราสักคน
แบบค่ะแบบแบบแบบค่ะแบบแบบ สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญค่ะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
นั่นไงไล่เลี่ยกัน
สวัสดีค่ะ โมเมอายุ สามสิบสาม ค่ะ
แล้วที่เหลือเราสามคนเงียบเลยนะ
เงียบ
เงียบเลย
เพราะเขาจะไม่บอก
ขอให้โชคดีนะคะทุกท่าน
เหมือนเป็นการแข่งขันยังไงก็ไม่รู้
สวยอ่อนเยาว์ลงไปสักสิบปีนะ
ค่ะ
มอบเวทีนี้
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะวันนี้เราจะปรับสภาพให้สีผิวของเราดูสว่างกระจ่างใสเป็นสาวแก้วกันนิดนึง เราก็เลยจะใช้เบสที่ช่วยในเรื่องของความสว่างกระจ่างใสนะคะ บีบออกมาไม่ต้องเยอะประมาณสักแค่นี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ใช้นิ้วมือนะคะ ค่อยๆเกลี่ยไปนะคะ แนะนำว่าให้เกลี่ยเป็นส่วนๆไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องแตะแต้มห้าจุดแล้วเกลี่ย ให้เอานิ้วเนี่ยหมุนหมุนบนรองพื้นก่อนเพื่อทำให้เนื้อรองพื้นมันอุ่นขึ้น มันจะได้เกลี่ยง่ายๆ จากนั้นเหมือนอย่างที่บอกค่ะทำทีละส่วน แล้วสังเกตว่าโมเมใช้วิธีการกดมากกว่าการลาก โมเมจะปาดที่หลังมือก่อนเช่นเดียวกัน แล้วก็ใช้นิ้วมือในการค่อยๆเกลี่ยให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเนื้อเนียนขึ้นเกลี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะโมเม conceal ปกปิดใต้ตาในบริเวณที่ต่ำลงมากว่าโคนขนตาล่าง เพราะว่าจริงๆแล้วจุดที่คล้ำที่สุดเนี่ยมันอยู่ต่ำลงมาค่ะไม่ได้อยู่ชิดโคนขนตา ค่ะโมเมจะใช้แป้งฝุ่นกับพัฟที่มีอยู่ในนี้เลยแหละ จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยเป็นเหมือนไฮไลท์นะคะ ก็เป็นอายแชโดว์ไปได้ด้วยกัน แล้วง่ายๆเลย ใช้นิ้วมือนี่แหละนะคะ
もしもあの街のどこかでチャンスがつかみたいのならまだくのには早いよね。ただ前に進むしかないわ。いやいや、ポンポン進む。
สไตล์แกวอะค่ะ จะไม่เขียน liner ยกขึ้น จะไม่ได้ wing หางขึ้นนะคะ ญี่ปุ่นเขาจะชอบเขียนตาแบบตาตกนิดนึง วิธีการปัดมาสคาร่านะคะ ส่วนใหญ่โมเมจะแนะนำว่าให้ช้อนเข้าไปใต้ขนตาแล้วเขย่านิดนึงก่อนแล้วค่อยลาก ขนตาปลอมถ้าเราจะติดจริงๆควรจะตัดให้มันพอดีกับขอบตาเราสักนิดนึงเมื่อกี้โมไม่ได้ตัดให้น้องแล้วนิดนึงนะคะ โคนขนตาล่างเดี๋ยวเราจะใช้ดินสอสีน้ำตาลค่ะเพราะอยากจะให้มันดูเบาๆซอฟต์ๆนิดนึงนะคะเขียนจากหางตาเข้ามาถึงกึ่งกลางพอค่ะ เพื่อเน้นให้ดวงตาดูกลมโต สีปัดแก้มวันนี้นะคะมีสองสีด้วยกันจะให้ใช้ทั้งสองสีเลยก็จะเริ่มจากการใช้สีชมพูนี้ ไม่ต้องเยอะมากนะคะบริเวณนี้เลยยิ้มแล้วก็ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้สีส้มค่ะ ในบริเวณข้างหลังหน่อยนะคะก็คือเริ่มจากตรงนี้ขึ้นไปหาเหนือใบหูเพื่อให้หน้าเราดูเรียวยาวด้วยไม่ได้ปัดแค่กลมๆอยู่ตรงนี้อย่างเดียวนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการเขียนคิ้วค่ะที่การนะคะหาแปรงหรือหา ดินสอหรืออะไรก็ได้นะคะมาทาบตรงบริเวณนี้ค่ะตรงรอยพับจมูกตรงนี้แล้วตั้งขึ้นไปโชะ คุณจะเจอหัวคิ้วค่ะจุดที่สองนะคะผ่านลูกตาดำออกไปจะเจอโหนกคิ้วบริเวณที่สูงที่สุดเอียงเนี่ยค่ะสิ่งนี้ออกไปโชะ จะเจอว่าตรงนี้โมไปเขียนไว้สูงสุดเห็นไหม จุดที่สามย้ายที่ออกมาไว้ที่ปีกจมูกด้านนอกผ่านหางตาเจอหางคิ้วค่ะ มีสามที่คือหัวคิ้วโหนกคิ้วและหางคิ้วที่เราควรจะรู้เราจะเขียนจากบริเวณที่มันหายไปก่อนหลอมแหลมไปก่อนนะคะเขียนเป็นเส้นเล็กๆเลียนแบบเส้นขนคิ้วนะคะสังเกตว่าพอมีคิ้วแล้วคิ้วเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนนะ อีกนิดนึงขอเติมวิ้งวิ้งลงไปที่หน้าหน่อย อยากให้ดูแบบใสๆอย่าใช้ลิปสติกสีเข้มมากและแน่นอนว่าเราจะหวานไม่ได้ถ้าเราไม่มีลิปกลอสให้ปากดู นิดนึง ได้ลุคแก้วมาแล้วค่ะ
あの交差点でみんながもしスキップをして、もしあの街の真ん中で手をつないで空を見上げたら、もしもあの街のどこかで。
มากเลยขอบคุณมากเลย
โอ้โห สวยใสเลย
ใสๆ
แก้วมาซะแล้ว โอ้เป็นไง
ค่ะ
ยากไหมสาวๆ ยากไหมคะ
เป็นไงบ้างคะ
นิดหน่อย ยากตอนไหนคะ ตอนติดขนตา
ยากตอนติดขนตาปลอมที่สุดแล้วค่ะ
อ๋อติดขนตา บอกเลยนะโมเมติดขนตาเป็นสิ่งที่ยากสุดก็เชื่องั้นแล้วเชื่อว่าหลายคนติดไม่ได้
ใช่ค่ะ
ติดได้ไหม
ไม่ได้
นั่นไง
แต่งหน้า สิบ นาทีติดขนตา สามสิบ นาที
นานกว่า
ต่อข้าง
จบ
เออ มันมีเคล็ดลับยังไงสมมติเราแต่งเองอะโมเม
ต่อข้าง
ก็จริงๆแล้วอะค่ะเอ่อตอนแรกโมเมจะลองแบบยังไม่มีกาวก่อนนะคะทำบ่อยๆ
การติดขนตา ค่ะ
คือเอามาลองวางแล้วก็ลองแบบหามุมที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่ยังไงต้องตัดนิดนึงใช่ไหมคะขนตาต้องตัดปลายสัก
ต้องตัดค่ะ ส่วนใหญ่มันจะมายาวเนาะคะพี่ตั๊กใช่ไหมคะเขาจะทำมาเหมือนเผื่อนิดนึงเพราะรูปตาแต่ละคนไม่เท่ากัน เราก็ต้องหยิบขึ้นมาทาบดูก่อนแล้วก็ตัดเวลาตัดส่วนใหญ่โมเมจะเลือกตัดด้านที่ยาวกว่าทิ้ง
คือด้านปลาย
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปตัดหัวให้มันสั้นลงไปอีกเนี่ย มันก็จะดูไม่พอดีอะค่ะ
เป็นไงคะ
อืม
เป็นไงคะใส่
กลับไปแต่งเองได้ไหม
ชอบค่ะ
ชอบนะ กลับไปแต่งเองได้ไหมคิดว่า
วัยรุ่น
จะพยายามนะคะพี่
ต้องกลับไปนั่งดูรายการก่อนละกัน
เนาะจะได้สวยๆโอ้จะได้
กลับไปดูซ้ำๆแล้วทำ
อ้าวง่ายๆเลย
สวยๆเนาะ
สาวๆ คนไหนตามไม่ทันเข้าไปเลย
ค่ะ
Facebook Passion to Proud
ค่ะ
อืม
ตอนโมเมพาพราว
พาพราว
อ่าไม่ได้
โหพรา
ไม่วันนี้ไม่
เลยอ่า
พราว
พาเพลินพาพราวนะ
นิดนึงนะคะเดี๋ยวขอถามโซนนู้นบ้างดีกว่าเป็นไงบ้างคะ รู้สึกกระชากวัยลงบ้างไหม
รู้สึกค่ะ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบค่ะ
ต้องแต่งนะสาวๆต้องมีสีสันบนใบหน้าเนาะ
นี่ให้โมเมฝากอะไรกับคุณผู้ชมไว้หน่อยดีกว่าค่ะ
อืม
ก็จริงๆแล้วนะคะ เรื่องความงามเนี่ยหลาย ๆ คนที่อาจจะชมอยู่อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องฉาบฉวยหรือเปล่า เรามาสอนให้แบบผู้หญิงสนใจแต่เรื่องความสวยความงาม
อืม
หรือถ้าเกิดคุณเก่งมากแต่ไม่ดูแลตัวเองเลย บางทีคนก็ไม่สามารถที่จะเห็นความเก่งของคุณได้เหมือนกัน
อืม
อืม
ให้มีความน่าประทับใจดูแล้วดูแบบเอ้ยน่าคุยด้วยดูแล้วสดชื่นสดใสเนี่ยมันเปิดโอกาสให้อีกเยอะมาก แต่ก็อย่าไปหมกมุ่นกับมัน
อืม
คือไม่ใช่ว่าแต่งหน้าวันละสามชั่วโมง
อ
โอ้อันนั้นก็
ทุกืวัน
ม
เยอะนะ
ใช้เวลาเยอะเกินไปเอาพอดีพอดีอะค่ะ ผู้หญิงขี้เหร่ไม่มีมีแต่ผู้หญิงขี้เกียจค่ะ
อ่า
แหมชอบมากเลยอันนี้นะคะ
และที่แน่ๆนะคะ การแต่งหน้าวันนี้ที่โมเมพาพราวมาโชว์ในวันนี้นะคะ อยากให้คุณผู้ชมลองไปลองดู
ใช่ค่ะ
อาจจะเปลี่ยนมิติใหม่ของชีวิตอาจจะวันพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาอ่ะขอลองแก้ว
ใช่ นี่ไงเผื่อแบบสามีจะแบบ
สักหน่อย
เฮ้ยเธอไปทำอะไรมา
อ่านะ
วัยรุ่นจังเลยอย่างเงี้ย
อืมได้เลยนะคะ ลองสักนิดนึงแต่ที่แน่ๆเนี่ยอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือความมั่นใจ
ใช่ค่ะ
คุณแต่งหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณต้องเป็นตัวของตัวเองไม่งั้นสิ่งที่คุณแต่งมาทั้งหมดก็จะหมดไป
จริงๆไม่เกิดประโยชน์
อืม
อืม
และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณสาวที่ทำให้เรามีความหวังในชีวิตค่ะ คุณโมเมนภัสสรบุรณศิริขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะ จากสุดาค่ะ
ค่ะของเปิ้ลนะคะจาก Sad and By นะคะ by Contempt Salon ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณเครื่องประดับจากเซเต้ค่ะ และแน่นอนที่สุดนะคะ ต้องขอบคุณน้องๆ ซึ่งเป็นแฟนคลับของ Proud Night ทุกท่าน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปเราลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนอนหลับฝันดี ศุกร์หน้ากลับมาเจอกันกับ Proud Night ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็จงพราวพราวสักดาวดังดวงดาวที่สงคราม พราว พราวทองนภา โอ้เธอ จะเป็นใครนั้น เธอจงพราวพราวพราว พราวพราวพราว พราวพราวพราว
การเรียนให้คิดของคณะสถาปัตย์นะครับมันทำให้รู้สึกว่าเรียนแล้วสร้างได้ด้วย จับต้องได้ด้วย สร้างสรรค์อะไรก็ได้ รายการทีวีก็ได้ละครเวทีก็ได้งานตึกก็ได้บ้านตัวเองก็ได้ก็คือสร้างสรรค์ขึ้นมา สถาปัตย์คือการสร้างงาน